สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม DOT TOUCH ในเกม Pokemon Sword and Shield โอเค ต่อจาก part ที่แล้วกันเลย ลุยกันเลย ตรงนี้มีบันไดขึ้นไปด้วยนะ ไอเทมฮะ เป็น X Attack เพิ่มพลังโจมตีนะ ใช้ในตอนที่เราต่อสู้ ตอนที่เรา battle อยู่ มาทางนี้นะ จะเจอกับเจ้า Hop เป็นคู่แข่งของเรานะเจ้า Hop อืม มันรู้สึกเสียใจนะ ที่มันทำให้พี่ของมันไข่หน้านะ เพราะว่ามันอ่อนแอ Battle Start มันอยากจะต่อสู้เยอะๆ เพื่อที่จะได้แข็งแกร่งขึ้นนะ Max Flame ไม่เปลี่ยน Max Flame ติดเบอร์นะ เจ้างู มันไปจับเจ้างูมาด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ดีมนอเราเป็นเลเวลยี่สิบหกละ ไม่เปลี่ยน โอ้โห ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ มาโบตัน ลงมาโดน Water Gun เลยนะ Spark Super Critical เป็นเลเวลสามสิบเอ็ดแล้วโบตัน ต้องเป็นเจ้าลิงแน่เลย ตัวสุดท้ายของมัน เอาลาบอสมารอเลยนะ Max Flame ติดชาโจมตีไม่ออก เฮ้ย โจมตีไม่ออกสองทีแล้ว สามทีแล้ว โจมตีไม่ออกเลย โก แล้วไป คาร์ดคอ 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 โดนคัตเตอร์ใบไม้มานะ เรียบร้อย อ่า เจ้า Hop มันก็จะไปสลับสับเปลี่ยนโปเกมอนนะ แล้วก็จะจับโปเกมอนใหม่ๆ เพื่อที่พี่ของมันจะได้ไม่ไขหน้าที่มีน้องชายอ่อนแอนะ มันจะพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้น อ้าว คุณยายคนนี้อีกแล้วนะ คุณยายคนนี้ เด็กคนนั้นคือใคร ทำไมต้องไปเครียดเรื่องของลีออนด้วย ลีออนเขาเก่งจะตาย ได้ Hyper Potion มานะ เขาบอกว่าได้ดูการต่อสู้ของเรา และเขาชื่นชอบ โอเค ลุยต่อ เฮ้ย เราต้องไปฮิวก่อนนะ ไม่ฉีดแล้ว หิวก่อน คุณจอยรอบนี้ไม่มีผู้ช่วยเป็นโปเกมอนนะ แบบไม่มีลัคกี้อะไรเงี้ย อยู่ข้างๆ อ้าว เจอโดมแล้วนะ แสดงว่าในนี้เป็นยิม ภาคนี้โดมแบบนี้คือสนามฟุตบอลนะ จะสู้ยิมที่สนามฟุตบอลอย่างเดียวเลย ไปเราลุยกัน เอ้ยแป๊บนึง มันมีคนยืนสองคนนะ แสดงว่ามีสองยิมเหรอ มีรูเข้าไปสองรูเลยนะ อืม ขวาร้าย ซ้ายดี เราต้องไปทางขวาสิ ถึงจะดี <laughs> ไป อ้าว ปั่นจักรยานเลย ฟูด โอเค เป็นยิมแบบแรงโน้มถ่วงนะ อย่าไป <laughs> อ๋อ มันกลับมาที่เดิม ไอ้บ้า ไปเหยียบทำไมเนี่ย มา Battle Start ต้องสู้อย่างเดียวนะ อืม ใช้โปเกมอนประเภทต่อสู้นะ double kick ต่อสู้มาต่อสู้กับ เฮ้ย ถ้าอย่างนี้โปเกมอนประเภทน้ำน่าจะได้เปรียบนะ มา ดิมนอ Water Gun Water Gun ล่วงไปเลยฮะ ดิมนอเรา โกคอนวิท พูไป โอเค มาละบอส แม็กเฟม ติด burn ไปนะ แม็กเฟม โอเคล่วง มีแพนด้า มาแพนดี้ มีมีแพนด้า เฮ้ย รอบนี้มัน รอบนี้มันเอาแม่มันมาเลยนะ เมื่อกี้ตัวลูก นี่ตัวแม่ <laughs> ติด burn ไป มันเป็นร่างวิวัฒนาการนะตัวนี้ มันน่าจะชื่อยังชำนะ ร่างแรก แต่ร่างนี้ผมไม่รู้นะมันชื่ออะไร ไฟสปินไป โอเคล่วง เดี๋ยวขอกลับไปฮิวก่อนนะ โห ไปฮิวลำบากมาก นี่ ไปทางนี้เลย ออกไป <laughs> ไปฮิวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปเอาไอ้ตัวนั้นมาสู้ดีกว่านะ น้องปูเรา โปเกมอนประเภทต่อสู้น่าจะเสียเปรียบโปเกมอนประเภทน้ำนะ ฮิวก่อน เอาตัวไหนเก็บดี อืม เดี๋ยวเอาเจ้าโทอิกออกแล้วกัน นี่เจ้านี้นะ โทสิก โทอิก อะไรเนี่ย ออกไปแล้วก็มาเจ้าปู จี เอ็กซ์ King ก็เดี๋ยวเราติดไอเทมให้เจ้าปูนะ ต้องเทคก่อน เทคจากดิมนอ กิฟไป อยู่ไหนเนี่ย นี่ Wishing Star โอเค ลุยพร้อมลุย เอ้ย เดี๋ยวเราต้องเอาเจ้าปูไว้ตัวแรกด้วย ไปเลย ให้มันแบกนะรอบนี้ ปั่นจักรยานอีกแล้ว แรงโน้มถ่วงสิบเท่า การฝึกของโกคู อันนี้อะไรเนี่ย โคปั่นถอยหลัง เฟี้ยวว่ะ ว้า <laughs> ต้องคอยบังคับทิศทางด้วย อืม ข้างหน้านี้ไม่เหยียบดีกว่า อันตรายนะ ถ้าเหยียบ เดี๋ยวเผื่อมันกลับไปจุดเริ่มต้นนะ ซวยเลย Battle Start น่าจะเป็นยิมโปเกมอนประเภทต่อสู้นะ ดูจากทรงแล้ว เจอน้องปูแล้วหน่อย นี่กายล่างด้วย แล้วก็เมลเตอร์คลอ โอ้โห ตีไม่เข้าเลย โอ้โห ดูน้องปูเราโดนตี แม็กไกเซอร์ เอื้อ น้องปูเราล่วง โกลาบอส แม็กเฟม ติด burn ไป ไม่มีตัวไหนเก่งเท่าตัวหลักเราแล้วล่ะ ผมว่า <laughs> โอเค เลยต่อเลยนะ ไปไหนเนี่ย อ้าว สวยแล้ว <laughs> กลับมาที่จุดเริ่มต้น โอเค แจ๋ว แจ๋วมาก <laughs> อะไรจะดวงดีขนาดนี้ โห มันหนืดมากเลยนะ เวลาเราปั่นสวนทางมันแล้วมันหนืดมากเลยนะ เอ้ย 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 โอ้โห เกือบแล้ว เกือบแล้ว เอ้ย เอ้ย <laughs> เออ สู้อะไรกัน Battle Start มีสองตัว โค้งเคว้ง มันตีเราแรงจังวะ Spark อืมตีแรงเหรอ ไม่เปลี่ยนนะ Spark เอื้อล่วง โกลาบอส แม็กเฟม ติด burn โอ้ย ตีลาบอสเราทีเดียวล่วงเลยฮะ โกเจ้านก โอเค ติด burn ตายห่า โอเค เดี๋ยวผมขอกลับไปฮิวก่อนนะ โอเค นี่ผมก็ตัดภาพมานะ ไปฮิวมาเสร็จแล้ว นี่ เราไปฮิวมาเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราลุยยิมกันเลย เดี๋ยวขอ save ก่อนนะ ไปลุยยิม อ่าเป็น leader ผู้หญิงนะรอบนี้ ชื่ออะไรเนี่ย เบฟเหรอ เบ ชื่ออะไร ช่างมันนะ โอเค Battle Start เจอกับ leader เบ ใช้โปเกมอนประเภทต่อสู้นะ ยิมนี้ นี่ กลายร่างไดแม็กก่อน แล้วก็ แม็กไกเซอร์ เลเวลเราน้อยกว่าด้วยนะ นี่ขนาดน้องปูในหลอดแดงนะเนี่ย โดนสามฮิตนะ นี่แม็กไกเซอร์ไปรัวๆ น้องหมาเราเป็นเลเวลสามสิบสอง น้องนกเราเป็นเลเวลสามสิบสอง อืม เปลี่ยนตัวนะ มา โบตัน โบตันมันมีท่าโคงเคว้งอยู่นะ เออ ใช้ท่าอะไรดี Spark ดีกว่า ติดช้าไป Thunder โอ้ย แรงอยู่ Thunder เลยแล้วกัน เรียบร้อย ลาบอสเป็นเลเวลสามสิบสอง ไม่เปลี่ยน เฮ้ย เจ้าตัวนี้ Thunder เป็นเจ้าเป็ดคาโบนิงิ ใช่ไหม ทำไมสีมันเปลี่ยนไปวะ คงเคว้ง ถือดาบและโล่ด้วยนะ Spark โอ้ย ล่วงเลยน้องหมา มา ลาบอส ย่างเป็ดที แม็กเฟม โอ้ย ติด burn ด้วย สมน้ำหน้า เมนูเป็ดย่าง part นี้ <laughs> ไม่เปลี่ยน ตัวสุดท้ายแล้ว เฮ้ย ทำไมสีเป็นอย่างนั้นวะน่ะ เป็นร่างไดแม็กด้วยเหรอ แม็กเฟม ติด burn สมน้ำหน้านะ อ้าว ตีเราทีเดียวร่วงเลยฮะ เอ่อ ตัวไหนดี มา ดิมนอ เราต้องยื้อไว้นะ มันติด burn อยู่ Headbutt ไป อย่าว่าแต่ยื้อเลยนะ โกทอนวิท น่าจะยื้อยากนะ ดูทรงแล้ว พุไป เอ่อ ตัวไหนดี มา น้องปู เราต้องไอ้นี่ก่อนนะ รีไว้เลย ให้ลาบอสไป เราจะยื้อให้มันโดน burn เผาไปเรื่อยๆนะ Super Potion ให้กับลาบอส มาลาบอส คิวแท็ก โดนตีทีเดียวร่วงเลยอะ ขี้โกงมาก ออกมาตัวสุดท้าย โอเคเรียบร้อย เราก็เอาชนะ Leader Bea ได้แล้ว อ่านถูกไหมไม่รู้ <laughs> เป็นยิมโปเกมอนประเภทต่อสู้ ได้ตังค์อีก สามพันหกร้อย บาท อะไรเนี่ย แม็กคุกคิก <laughs> คืออะไรวะ ไปเรียบร้อย พิชิตได้อีกหนึ่งยิมนะตอนนี้ โอเค ออกมาแล้ว ง่ายๆแค่นี้ ไปฮิวกันก่อน เฮ้ย เจอใครอ่ะ น้องหมา เราจะไปฮิว อู้ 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 จะพูดว่าฮงฮงฮงหรือเปล่า อย่างว่านะ หมาต่างประเทศ มันเห่าไม่เหมือนหมาไทยนะ Sonia นะมายืนรอเลย เฮ้ย มีอะไร Sonia พูดเยอะ อุ้ย แผ่นดินไหวด้วยฮะ เกิดอะไรขึ้น เราต้องไปที่ไหน แต่ตอนนี้เราต้องไปฮิวก่อน มันวิ่งไวมากเลยนะ คุณจอย โอเค thank you ตอนนี้ได้มาสี่เข็มกัดแล้วนะ อืม คนนี้มีอะไรปะ นึกว่ามีอะไรให้ ยืนแปลกๆ เดี๋ยวเราจะลองกลับไปที่เดิมอีกทีนึงนะ เพราะว่ามันมีรูอีกทางหนึ่งอะ ผมว่ามันน่าจะมีสองยิมนะในนี้ ลองไปรูซ้ายนะ ใช่ไหม มันต้องมีสองยิมสิ ไปลุยกันต่อรอบนี้ คล้ายๆยิมเมื่อกี้เลยนะ รูปแบบการจัดสร้างยิม Battle Start เฮ้ย ยิมนี้เป็นยิมโปเกมอนผีปะเนี่ย ใช้โกดนะ แม็กไกเซอร์ไป ถ้าเจอพวกโปเกมอนผีแล้วต้องใช้ท่าที่มันเป็นแบบ skill นะ ห้ามใช้ท่ากายภาพนะ มันจะตีไม่ออก ไม่เปลี่ยนนะ แม็กไกเซอร์ แม็กไกเซอร์ โอเค ล่วงไป เป็นเลเวลสามสิบเอ็ดแล้ว จี เอ็กซ์ King ก้าเรา ไม่เปลี่ยน นี่ขนาดเรายังไม่ต้องไดแม็กเลยนะ ร่างธรรมดาก็แข็งแกร่ง เรียบร้อยไปนะ ได้เงินอีกเจ็ดร้อยสี่บาท ลุยกันต่อ เออ ปั่นยิกเลย ทางไปมันคล้ายๆยิมเมื่อกี้เหมือนกันนะ เนี่ย รูมันเหมือนยิมเมื่อกี้เลย ทางไปเนี่ย Battle Start หรือว่ามันเป็นยิมฝาแฝดกัน สร้างยิมมาเหมือนกันเลยนะ แม็กไกเซอร์ เรียบร้อยหมดหลอด ได้เงินอีกเจ็ดร้อยหกสิบแปดบาท เออ แต่ดูแล้วยิมนี้น่าจะ easy กว่ายิมเมื่อกี้นะ แต่เราก็ไม่ได้สู้ข้ามยิมนะ มาคนสุดท้าย Battle Start มีตัวเดียวนะ แม็กไกเซอร์ แม็กไกเซอร์ตีไม่ค่อยเข้านะรอบนี้ หุยแรงมาก เปลี่ยนโปเกมอนก่อน มาลาบอส แม็กเฟรม เป็นไง โอ้โห ตีเราแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเรียบร้อย ได้เงินอีกเก้าร้อยหกสิบบาท โอเค เดี๋ยวขอกลับไปฮิวก่อนนะ ไปเลย ทางนี้ โอเค ตัดภาพมานะ ตอนนี้ผมก็ไปฮิวมาแล้วนะ นี่นะ ฮิวมาแล้ว เดี๋ยวเราจะลุยกันเลยนะ ไป เข้าไป อ๋อ อันนี้เป็นยิม คนที่ใส่หน้ากากผีนะ เดี๋ยวขอ save ก่อนนะ ไปลุยกันนะ ยิมนี่ ยิมหน้ากากผี Battle Start ไม่รู้จะสู้ได้หรือยังนะ เลเวลสามสิบสี่โปเกมอน ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะ เปลี่ยนร่างไดแม็กแล้วก็แม็กไกเซอร์ ทีเดียวร่วง เจอน้องปูเราไป ไม่เปลี่ยน แม็กไกเซอร์ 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 ใช้ Hyper Potion นะ แม็กไกเซอร์ แม็กไกเซอร์ แม็กไกเซอร์หมดแล้วมั้ง <laughs> แม็กไกเซอร์รัวๆเลยนะ ลาบอสเป็นเลเวลสามสิบสาม ไม่เปลี่ยนนะ แม็กไกเซอร์หมดแล้ว แมชช็อต ไม่เข้าเลยนะแมชช็อต โปเกมอนอะไรอ่ะ มาเจ้าหมา ทันเดอร์ ติดช้านะ ทันเดอร์ ฟูลฮิลนะ แก้สถานะ ทันเดอร์ โอเคเรียบร้อย ใช้แต่ท่าแรงๆทั้งนั้นเลยนะเราอะ ตัวสุดท้ายเป็น จี เอ็กซ์ กังก้า เลเวล สามสิบหก ทันเดอร์ไปนะ ติดช้า คงเคว้ง คงเคว้งใช้ไม่ได้นะ โอ้ย เรียบร้อย มาเลยลาบอส แม็กเฟม แม็กเฟม เรียบร้อย พิชิตได้อีกยิมนะ part นี้สองยิมไปเลย เป็นไง easy มาก อ๋อ เจ้าตัว นูป่ะ ผมเรียกมันว่านูแล้วกันนะ เรียนท่าแอริแซดได้นะ แอร์แซด อืม เปลี่ยนกับท่าแรกไปนะ มันไม่มี damage มันไม่มี power โอเค ชนะนะ คนที่แต่งหน้าเป็นผี ใส่หน้ากากอยู่หน้าดูทรงแล้ว เป็นยิมโกรด ยิมผี ได้ จี เอ็ม สิบสาม แม็กแพนทัม โอเค เรียบร้อย สองยิมไปเลยนะ part นี้ easy มาก เจอน้องปูเราไป น้องปูที่จับมาในหลอดแดงนะ ไปไปฮิวกันก่อน คุณจอย thank you โอเคครับทุกคน part นี้ผมจะขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เราเจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ